ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์Brooke redนะคะ ตอนนี้สุกแล้ว สองลูกพร้อมกัน นี่ค่ะ เป็นสีแบบอมม่วงนะคะ ลูกขนาดใหญ่ สองลูกเลย เก็บได้แล้วค่ะ